ครับสวัสดีครับวันนี้จะนำพระสมเด็จนะครับ พิมพ์นะครับคล้ายๆพิมพ์ คล้ายๆออกไปทางลุงพุทธนะฮะแต่เป็นยุคต้นนะครับเป็นลักษณะพระยุคต้นนะครับ เอามาให้ชมนะครับ นี่ฮะลักษณะพิมพ์ นะครับอันนี้ก็จะเคลือบ ลงรักมานะครับแล้วก็ มีผงผงทองเนี่ยผมไม่ไม่แน่ใจว่าคืออะไรนะครับแผ่นหรือหรือ หรือปิดทองมานะครับแต่ว่ามัน เหมือนเหมือนสีทองนะครับเหมือนคล้ายๆ เดี๋ยวลองดูใกล้ๆนะครับ ลองดูนะครับ นะฮะนี่คือลักษณะเนื้อนะครับ นะครับอีกหนึ่งเนื้อหานะครับ นะครับดูที่ผิวนะครับ นะครับดูไหล เมื่อกี้นี้ผมแกะออกมาแล้วตรงนี้หลุดเลยนะครับเห็นไหมเห็นเนื้อในไหมครับเนื้อใน นะครับหลุดลงไปเลยนะครับ เลยเห็นเนื้อในเลยนะครับก็เสียดายเลยเมื่อกี้นี้นะครับแกะออกมาจากกรอบนะครับไม่ไม่ทราบเป็นเพราะอะไรนะครับที่หลุด หรือหรือเขาจะจงใจให้หลุดให้เห็นเนื้อนะครับเดี๋ยวผมจะได้ส่องดูเนื้อข้างในด้วยนะครับขยายเนื้อให้ดูเลยแล้วกันทั้งนั้นนะครับ เนี่ยครับมีสะเก็ดเล็กๆหลุดออกมานะครับเนี่ยฮะเนี่ยฮะหลุดออกมาหลุดมาเองนะครับไม่ได้ทำอะไรเลยนะฮะเนี่ย นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก็ไม่เป็นไรฮะดีเลยฮะเดี๋ยวได้ส่องให้ดูนะครับ นี่ฮะหลุดออกมานะครับ ครับ ลองดูนะครับเนี่ยเนื้อหานะครับก็จะเป็นวรรณะอีกวรรณะหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราลองมาเช็คดูนะครับว่าปูนปกคอยเนี่ยนะครับ สภาพการเปลี่ยนสภาพความเป็นด่างเนี่ยถึงไหนแล้วนะครับถึงระดับไหนแล้วนะครับเพราะดูพิมพ์ทรงเนี่ยมันเหมือนเหมือนพระยุคต้นนะครับ ผมดูจากพิมพ์ทรงเนี่ยนะครับลักษณะพระยุคต้นนะครับ นะครับ จะเป็นต้นแบบองค์ลุงพุทธหรือเปล่าอันนี้ไม่ทราบนะครับแต่ว่า พิมพ์พิมพ์ทรงจะลักษณะคล้ายๆพิมพ์ลุงพุทธเหมือนกันนะครับจะออกไปทางนั้นนะ นะครับแล้วตอนหลังมาอาจจะพัฒนาพิมพ์ได้สวยงามขึ้นนะครับอันนี้นะครับ หรืออาจจะเป็นพระที่ เอ่อผมไม่ทราบนะอาจจะเป็นพระเก๊พระแท้นี่ผมผมดูไม่เป็นเลยไม่ทราบเลยนะครับ ครับ เอิญเอ่อชอบเนื้อหานะครับพุทธศิลป์สวยงามนะครับสวยงามนะครับ ก็เลยเช่ามาคราวนี้เดี๋ยวจะมาลองทดสอบเทสน้ำน้ำขมิ้นแล้วก็น้ำยานะครับ นะครับให้ชมนะครับ นะครับว่าเนื้อปูนปลาข่อยเนี่ยเปลี่ยนสภาพไปถึงไหนแล้วนะครับ เดี๋ยวลองดูนะฮะ ก็อันนี้ก็จะมีดำๆเนี่ยไม่รู้จะทำให้ออกส้มหรือเปล่าผมไม่รู้เหมือนกันนะเดี๋ยวลองขูดดูก่อนนะครับ ผงขาวๆก็หลุดออกมานะครับ นี่ฮะจะเทาๆเนี่ยผงขาวๆหลุดมาแล้วผงดำก็หลุดมาด้วยนะครับ นี่ฮะ นี่ครับ ก็จะออกส้มนิดๆนะครับเห็นไหมฮะแต่ผมคิดว่าที่ส้มนิดๆเนี่ยน่าจะเกิดจาก ผงผงดำเนี่ยนะครับ ผงดำๆที่ที่ที่เกาะผิวพระเนี่ยนะครับทำให้ น้ำขมิ้นออกส้มนะครับ นะครับ น้ำขมิ้นส่วนใหญ่สีส่วนใหญ่ก็ไม่ได้ออกส้มนะครับเนี่ยฮะ ดูผิวพระนะครับสีไม่ติดผิวเลยนะครับ เนี่ยฮะ ลองอีกทีเลยครับ การทดสอบนี้นะครับไม่ได้เป็นการทดสอบเพื่อหาพระแท้นะครับ ผมหาการเปลี่ยนสภาพของเนื้อปูนปกหอยเท่านั้นนะครับนะครับ ว่าเนื้อปูนปกหอยเนี่ยนะครับเมื่อ เมื่อมีอายุในระดับหนึ่งนะครับแล้วก็แคลเซียมค่อยเปลี่ยนเป็นแคลไซต์เนี่ยนะครับจะทำให้ความเป็นด่างของเนื้อปูนเนี่ย ค่อยๆเลือนหายไปนะครับค่อยๆจางหายไปนะครับเนี่ยครับ นี่ก็ขูดนะครับเอาเนื้อปูนปกหอยนะครับเข้ามาผสมกับน้ำขมิ้นแล้วนะครับ นี่ฮะลักษณะพระ นะครับ นี่ครับ เนื้อปูนปกหอยก็ไม่ทำปฏิกิริยากับน้ำขมิ้นนะครับ นี่ครับลองดูนะฮะ ก็บ่งบอกว่าพระนี้มีอายุนะครับมีอายุนะครับในระดับหนึ่งแล้วกันนะครับ ในระดับหนึ่ง นะครับลักษณะพิมพ์ทรงดูนะครับ เนื้อเนื้อในดำนะเนื้อในไม่ขาวนะหลุดออกมาแต่ไม่ขาวนะครับเพิ่งหลุดมาเมื่อกี้นี้เองนะครับ แต่ออกดำๆน่าจะน่าจะใกล้หลุดแล้วแหละนะครับผมแกะออกมาแล้วเออหลุดพอดีเลยนะครับ อาจจะมือไปโดนหน่อยหนึ่งแล้วก็หลุด ก็เดี๋ยวส่องดูนะครับว่าเป็นแบบอะไรนะครับ นะครับ ลง อันนี้เขาเรียกลักหรือยางไม้ผมไม่แน่ใจนะที่เขาลงมาให้เนี่ยครับเนี่ยที่ลงมาดำๆเนี่ยนะครับ อ่าโอเคนะครับเดี๋ยวผมจะ ทดสอบ น้ำน้ำยานะครับดู แคลไซต์ที่เกิดขึ้นในองค์พระนะครับว่า ว่าแคลไซต์มีระดับแคลไซต์เกิดขึ้นหรือไม่ก็คืออยากทราบว่าเนื้อปูนอันนี้นะครับเนี่ยนะขาวๆเนี่ยนะครับเนื้อปูนเนี่ยเป็นเนื้อปูนปกข่อยหรือไม่นั่นเองนะครับเพราะว่าถ้าเป็นเนื้อปูนปกข่อยเนี่ยนะครับจะเกิดแคลไซต์เกิดขึ้นนะครับถ้ามีอายุนะครับหรือเป็นเนื้อปูนปกข่อยที่เพิ่งทำใหม่ๆนะครับหยดน้ำยาน้ำยาก็จะไม่ค่อยเป็นฟองนั่นเองนะครับ นะครับ แต่ถ้าเป็นเนื้อเอ่อเนื้อปูนปกข่อยที่ที่ที่มีอายุนะครับแล้วแคลไซต์เกิดขึ้นนะครับหนาพอสมควรแล้วเนี่ยจะเกิดฟองใหญ่นะครับ ตรงนี้ก็ก็จะพิสูจน์เพื่อหาค่าเอ่อ พิสูจน์ทราบว่าเป็นเนื้อปูนปกข่อยหรือไม่เท่านั้นเองนะครับถ้าเป็นเนื้อปูนปกข่อยแล้วเนี่ยนะครับเช็คความเป็นด่างความเป็นด่างไม่มีแล้วเนี่ยแสดงว่าเนื้อปูนปกข่อยเนี่ยนะครับมีอายุ นะครับมีอายุ ในระดับหนึ่งนะครับมีอายุมากในระดับหนึ่งแล้วกันนะครับนะครับ ก็อาจจะเป็นพระที่มีโอกาสทันยุคสมเด็จพระอาจารย์โตนะครับสูงนะครับ ก็จะสะสมนะครับพระลักษณะนี้เป็นหลักนะครับ มาดูนะครับ ครับ เดี๋ยวชม หยดน้ำยาทดสอบแล้วก็ ขยายเนื้อมวลสารให้ชมนะครับ นะครับในช่วงต่อไปครับขอบคุณมากครับ ครับอันนี้จุดที่กระเทาะออกมานะครับก็จะมีเหล็กไหลไพดำนะน่าจะเป็นลักษณะเหล็กไหลไพดำนะความเงานะครับนะครับ สะท้อนอยู่ ด้านในนะครับนี่ฮะ ที่หลุดออกมานะครับเนื้อพระสมเด็จนะครับที่หลุดออกมานะครับด้านในก็จะมีลักษณะเป็นดำๆเงาๆเนี่ยน่าจะเป็นเหล็กไหลไพดำนะครับอันนี้นะครับ แล้วก็ผงทองตัวนี้นะครับมัน ไม่เหมือนแผ่นทองนะมันเหมือนผงนะครับที่เขาโรย ผงทองโรยโรยมานะครับคล้ายๆเหมือนเหมือนพวกกากเพชรอะไรพวกนี้นะแต่ผมว่ามันไม่น่าจะใช้กากเพชรนะ นี่ฮะ เป็นลักษณะเป็นผงทองนะครับ เป็นลักษณะเป็นก้อนเล็กๆนะครับสีทองนะครับ นะครับตอนแรกผมคิดว่าแปะแปะทองมาไม่ใช่แปะทองนะครับไม่ได้ไม่ได้แปะทองมานะฮะ เป็นผงนะเป็นผงเล็กๆนะครับเป็นผงทองเล็กๆนะครับ โรยทั่วองค์นะครับ นี่ไม่รู้ว่าอะไรนะครับก็ไม่รู้ว่าอะไร นะครับลองดูนะดูตรงช่วงนี้นะ นี่ฮะผง นะครับก็จะมีเม็ดแดงนะครับเม็ดแดง นี่ฮะเม็ดแดง เม็ดดำนะครับก็จะมี อันนี้เม็ดอันนี้น่าจะเป็นอัญมณีนะครับเม็ดดำกับเนี่ยนะฮะสีออก ออกฟ้าฟ้าเขียวเนี่ยนะครับน่าจะเป็นอัญมณีนะครับผม ไม่น่าจะใช้หยกนะครับ รู้สึกว่าเม็ดเขียวจะมีอยู่เหมือนกันนะฮะใต้ผิวนะครับบางๆ นะครับ ก็ไม่ทราบนะครับว่าที่เป็นทองทองแปะอยู่เนี่ยเป็นก็นะครับไม่ไม่ทราบว่าเป็นอะไรนะอันนี้ลองลองใครใครทราบก็แจ้งมาด้วยนะครับผมผมไม่ทราบนะครับ ตอนแรกคิดว่าเป็นพวกแผ่นแปะแปะทองมาแปะแผ่นทองมาจริงไม่ใช่นะไม่ใช่นะเป็นเป็นก้อนๆเล็กๆนะครับ อันนี้เป็นลักษณะคล้ายเส้นผมนะครับ ผมไม่รู้ว่าอะไรนะเส้นผมเปล่าไม่ทราบ หรืออาจจะเป็นเส้นได้หรืออะไรสักอย่างหนึ่งนะครับเนี่ย ดำๆลองดูด้านหลังนะครับ จะเป็นเม็ดๆนะครับเม็ดๆ คล้ายๆกับพิมพ์เศียรบาทผมก็จะมีผงผงทองลักษณะอย่างเงี้ยที่โรยทั่วทั่วองค์เหมือนกันนะพิมพ์เศียรบาทผม ยุคต้นนะครับ อ่านี่ฮะเม็ดแดงนะครับ ก็จะโรยผงทองนะครับอยู่ทั่วองค์นะครับ อ่านี่ฮะ ครับเป็นซุ้มกอนะครับอันนี้ นะครับ ครับโอเคนะครับเดี๋ยวผมหยดน้ำยาให้ชมนะครับ ครับก็ มีสารเคลือบอยู่นะครับแต่ว่าลักษณะการเกิดฟอง ของแร่แคลไซต์ก็จะเกิดนะครับลักษณะนะครับฟองก็จะใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นนะครับลักษณะอย่างนี้นะครับแสดงว่าเนื้อปูนปกหอยนะครับมี เปลี่ยนสภาพเป็นแร่แคลไซต์แล้วนะครับมีแร่แคลไซต์จับตัวที่ผิวพระแล้วนะครับ ก็จะเกิดฟองลักษณะอย่างนี้ขึ้นนะครับ นะครับก็บ่งบอกได้ว่าพระสมเด็จองค์นี้นะครับเนื้อปูนทำจากเนื้อปูนปกหอยนั่นเองนะครับ นะครับ เราดูก็ใหญ่ขึ้นนะฟองค่อยๆใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นนะครับนะครับฟองเล็กก็จะค่อยๆใหญ่ขึ้นตามมานะครับใหญ่ขึ้นตามมานะครับก็เป็นการทำปฏิกิริยาระหว่างกรดเกลือกับแคลไซต์นะครับทำให้เกิดก๊าซชนิดหนึ่งนะครับ ผมจำชื่อไม่ได้นะว่าเรียกว่าอะไรนะแต่ว่าจะเกิดก๊าซที่เกิดการขยายตัวขึ้นนะครับนะครับแล้วก็จะอยู่นานนะครับ ฟองจะอยู่นาน ถ้าเป็นเนื้อปูนปกหอยใหม่ๆฟองก็จะเดือดนะครับหรือถ้าเป็นเรซินนะครับ ก็จะไม่มีฟองเองน้ำน้ำนี่ก็จะไหลเยิ้มเลยนะครับไหลเยิ้มเลยนะครับ ไม่มีการเกาะตัว โอเคนะครับ คลิปนี้คงแค่นี้นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ